นายคมสัน เหล่าศิลปะเจริญ รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะกรรมการอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ แถลงข่าวจัดกิจกรรมพิเศษ แสดงหุ่นละครเล็กโจหลุยเพื่อการกุศล ณ ห้องสีแก้ว โรงแรมมนมณี จังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานราชการและสภาอุตสาหกรรม และยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้บุคคลทั่วไปได้รู้จักสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการรายได้ส่วนหนึ่งได้มอบให้กับทางสภากาชาดไทย สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นประกอบด้วย การแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุย ตอนสังทองรจนา ตอนหนุมานจับนางเบญกาย การแสดงชุดคนเชิดคน รวมทั้งคอนเสิร์ตศิลปินบ่าววี และการแสดงจากโอเลี้ยงคนหัวหมอ โดยกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น หก ศูนย์การค้า อิมพีเรียลเวิลด์สำโรง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดและจองบัตรได้ที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
คุณกระบี่เหาะไล่ไขว่ฟ้า สกัด